โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
นะเออเลยก็จะอีบุญบ่มีนะบ้านนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอออีบุญบ่มีน่าจะไปแสดงละครกับเขาด้วยนะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไปเลี้ยงฉลองกันนะครับทีนี้ <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไปโซโลเอมาคอมกับเขานะเออ <laughs> เขาก็เฮ็ดคือผิดกันนี่แหละสูเขาก็เฮ็ดคอนเทนต์ <laughs> เออนะ ไม่มีคนเบิ่งแหมเออบอกอะไรบอกว่า ผีบ่เผาบอกเหรอ บอก อืมมันหมางซาดกันเลยบอกคือยังไงหรือยังไง <laughs> เออนะ โอ้ยตายแล้วนะเออนะเดี๋ยวอีบุญบ่มีก็จะไปคืนดีกับมันอีกทีนี้นะ <laughs> เอา ฮะ
อะไรนะคะ
เออผมเป็นแบบนั้นบอกช่างจะคืนดีกับเขาบอกเหรอบอกไอ้ไม่แล้วครับจะไปคืนดีกับใคร <laughs> เออผมไม่มีโคนเยาะๆแย่ๆแบบนั้นผมไม่มีหลบไปหลบมาหรอกครับผมมีจุดยืนชัดเจน
อะไรนะ
นะครับนะคุณสุภาวลัยป้าศรีนาเกลือผมมีจุดยืนชัดเจนนะ ผมไม่ได้เป็นคนก๊อกล็อกแก๊กเล็กแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าผมอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นนะ <laughs> ผมเชื่อมั่นในตัวผมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าถ้าเป็นคนก๊อกล็อกแก๊กเล็กแบบนั้นโอ้มันไม่มีใครเชื่อมั่นหรอกในตัวเรานะขนาดตัวเรายังโกหกตัวเองได้ใครจะไปเชื่อใจเราได้ใช่ไหมล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เออมันเป็นแบบนั้นไง นะครับนะ เออ นะครับเดี๋ยวอีบุญบ่มีก็จะไปคืนดีกับเขาอีกนะทีนี้ <laughs> เดี๋ยวก็จะเป็นเอาเอาลีไปไปล่อแล้วก็จะไปกับมันเนี่ยทีนี้นะ <laughs> เออนะครับพี่น้องนะ มันก็ไม่แน่นะ เออไอ้หนุ่มคูโบต้าอาจจะไปคืนดีด้วยนะทีนี้นะ <laughs> พวกมึงพวกหน้าโง่ไงนะ กูเลิกกันกูแยกกันเพราะอะไรน่ะนะเออพวกกูแยกกันหาเงินเฉยๆพวกมึงมึงโง่เอง <laughs> บันเทิงแหละครับทีนี้ <laughs> บันเทิงแหละครับพี่น้อง <laughs> โอ้ไม่อยากจะพูดนะครับนะเออนะถ้าวันนั้นมาถึงนี่นะ เออนะ นะมันเป็นแบบนั้นไง เออมันก็ไม่แน่นะนะครับเนอะนะ เออหรือเขาแอบไปเซิงกันก็ได้นะเออเราไม่เห็นด้วยกับเขานะ <laughs> พวกมึงหน้าโง่เองนะกูแกล้งว่าเลิกกันน่ะนะอืม นะ กูแยกกันหาเงินเฉยๆนะอืม ใครจะไปเลิกกันกูรักขนาดนี้ <laughs> กูก็แกล้งพูดไปงั้นแหละนะ เออให้ออกข่าวออกสื่อดังให้คนมาสงสารกู <laughs> ในนิทานเรื่องนี้เออถ้าวันนั้นเป็นจริงโอ้ยซื้ออาหารหมามาเด็กเลยนะ <laughs> อาหารเม็ดต้องเข้าแล้วครับแถมกระดูกด้วยนะเอาไปแห้น โอ้ยตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะเออไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับนะ อืม นะครับเออมันอยู่ดีๆแล้วมันเลิกมาลากันนี่มันมันใช่หรือเปล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออไม่ไว้ใจหรอกนะไม่ไว้ใจนะ <laughs> อีหยวกไม่ไว้ใจเลยนะครับอืมในนิทานเรื่องนี้นะ <laughs> เอาบักไหลก็มาพูดชัดเจนแล้วเนาะเออบักไหลก็พูดชัดเจนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มีการคืนดีแน่นอนไม่มีการไปเผาผีกันนะครับนะเออนะครับนะไม่มีการคืนดีไม่มีการไปจูบปากไม่มีการไปเลียหีกันแน่นอนครับ <laughs> เออนะเอาชัดเจนนะบักไหลนะมึงนะเออมึงจะพ่อวอเพ่แว่ไปพ่อวอเพ่แว่มานะเออ <coughs> นะครับมึงก็อยู่ของมึงนั่นแหละนะมึงก็อยู่จุดของมึงนั่นแหละนะอืมนะเออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้กูก็ตกใจอยู่นะเออกูตกใจเลยเมื่อคืนเห็นคอมมงคอมเมนต์เข้ามาเอาเขาจูบปากกันแล้วนะเขาคืนดีกันแล้วนะไปดูไฟให้กันแล้วนะยังไงอีกเนาะผมก็ว่าแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเกิดอะไรขึ้นอีกที่นี่
จนว่าจบแล้วจบแล้ว
อืมนะครับฮะอะไรนะ
เขาก็จนว่าว่ามันจบแล้วมันจบแล้วคันว่าไปเบิ่งไฟกันปานนั้น
อ๋อถ้าไปดูไฟให้กันผมก็พูดว่ามันจบแล้วนะ <laughs> อาหารเม็ดต้องเข้าแล้ว <laughs> เออคือ เอฟ ซี นะครับของอีหยวกมาปั่นไงนะนะนะครับคือ เอฟ ซี ของอีหยวกมาปั่นนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้นะ <laughs> โอ้ยตายตายนะครับนะอืมเอาเมื่อเช้านี้มันก็ได้ออกมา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 พูดชัดเจนแล้วเนาะอ๋อไม่มีทางคืนดีใช่ไหมล่ะให้กูตายเถอะมันพูดแบบนั้นใช่ไหมหรือยังไงนะมึงเอาดีๆนะไหลนะมึงเอาดีๆนะเออ เอฟ ซี มึงหายหมดนะเออ
เดี๋ยว
มึงต้องเมียนเมามันเข้าไปอีกฮะ
ขอถาม
เออ อะไรนะ
ขอถามอย่างหนึ่ง
เหรอ
ขอถามอะไรนะ
ถามอะไร
ถ้าสมมุติว่ามันแลกกับคดี
ฮะ
มึงมึงจะยอมไหม
เออเอาถ้า <laughs> ถ้ามันแลกกับคดีมึงจะยอมไหมล่ะยอมไปคืนดีมันไหมล่ะ
<laughs> กับการที่ให้มึงเข้าหามันแล้วเออมันจะยอมถอน
มาเข้ามึงเข้าให้มึงเข้าหามันทีนี้
อ่า
มันจะยอมถอนฟ้องให้ทุกอย่างเลยนี่มึงจะยอมไหมล่ะ
อืม
เออแลกกับกระดงคดีมันมึงจะยอมไหมล่ะทีนี้เออพี่นางฟ้าซาตานสวัสดีครับนะเออ
มึงมึงจะยอมแลกหรือว่ามึงจะยอมติดคุกเอาวะว่ามาว่าสิ
อ่าไม่เชื่อ เอฟ ซี ปั่นค่าห้าอีดำบอกมาพูดเองช่างตั้มเออบอกอ๋ออ๋อ แล้วมึงจะยอมแลกไหมล่ะ ถ้าเขาไม่ฟ้องร้องไม่ดำเนินคดี เขาจะยกฟ้องให้มึงทีนี้
กับการที่ให้มึงเข้าหามันอะไรเงี้ย
เออ อืม เออกับการที่ให้มึงเข้าหามันทีนี้เอามึงจะว่ายังไงทีนี้ฮะ มึงจะยอมไหมล่ะ เออ นะ มึงคิดดีๆนะ โอกาสรอดมีสูงนะ เออ การที่เข้าไปเลียหีมันนะไปอวยมันสักหน่อยนี่นะ <laughs> เออเข้าไปอยู่กับมันแล้วมึงกลับมาด่ามันเหมือนเดิมมันคงยกโทษให้มั้งให้ไม่ให้มึงนะอย่างที่มากาทำไงมากาก็อะไรนะมาด่าเขามาด่าฝั่งพ่อพระเอกแม่นางเอก
แอดนอด้วยนะ
อ่า อืมใช่ไหมล่ะเอ็ดนอก็โดนเหมือนกันทีนี้เอ็ดนอก็เห็นไหมล่ะ เออ
ไปซิโรราบให้มันไง
เนี่ยนั่นไง นะครับเอ็ดนอก็เหมือนกันเห็นไหมล่ะ มันก็เลยไม่ฟ้องไงเห็นไหม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะหรือมึงจะไปเลียของดำมันหมดหรือจะไปเลียแค่เหมือนเดิมแลบๆเหมือนเดิมหมดหรือยังไง <laughs> มึงบอกขี้เดียดบอกของดำ <laughs> นะครับถ้าทำมึงแบบนั้นแล้วมึงจะไปคืนดีโอ้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ <laughs> เออ นะครับ <coughs> เอาเข้ามาเข้ามานะ เออ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะ อืมสวัสดีทุกกำลังใจนะ นะอีบุญโบมีก็จะไปคืนดีกับเขาด้วยนี่นะพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เอา เอาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนโอ้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วหยวกเน่าถึงกับ อ่าเมื่อรู้ว่าเขาเปลี่ยนทนายใหม่ถึงกับของขึ้นนะทีนี้อ่านะ <laughs> ถึงกับของขึ้น
นี่นะคะ มันไม่ได้เป็นผลดีเลยค่ะ ที่คุณ คุณเปลี่ยนทนายนะคะ มันไม่ได้เป็นผลดีเลยนะ เออ
ขอบคุณทนายที่ไม่ได้ทำแต่แรกค่ะ
นะ นี่นะคะ มันไม่ใช่ทนายที่ทำคดีตั้งแต่แรกค่ะ นะ เพราะอะไรคะ จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะนะ
ข้อมูลจาก
ถ้าเป็นทนายชุดเดิมนะคะ ก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วค่ะ เหมือนการคำช้างค่ะ บางคนคำหำค่ะ บางคนคำหี บางคนคำหางค่ะ บางคนคำขาคำงวง
ทำงวงทำงา
คำหาง คำนม คำแตดค่ะ มันเป็นแบบนั้นค่ะ คนห้าหกคนนี้นะคะ ถ้าไปจับประเด็น คนคำหีก็คำค่ะ คนคำหำก็คำ มันไม่ตรงกันแน่นอนความคิดนะคะนะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะนะ ไม่รอดกูบอกไว้เลยนะ เออ อย่างที่ท่านผบตรบอกนะคะเนาะ การคำช้างนะคะนะ มันต้องเป็นแบบนั้นแน่นอนค่ะ นะ มันไม่ได้เป็นผลดีหรอกค่ะ การที่เปลี่ยนทนายชุดใหม่ค่ะ อืม จะทำเป็นงานเป็นทีมก็อะไรก็แล้วแต่ค่ะ นะ อืม ถ้าเป็นคนเยอะๆ คนหลายคนมาทำนี่ค่ะ ถ้าไม่ใช่ชุดเดิมนี่นะคะ ยากค่ะ นะ
โอ้ยทำงานอดขำไม่ได้นะ <laughs> อ่านั่นใครออกมาสอนเขาอีกเลย
นี่นะคะ เราก็โชคดีค่ะนะ ที่มีอยกนะคะ ชุดเดิมชุดเก่าค่ะ ถึงท่านจะย้ายไปไหนนะคะนะ ท่านก็ยังกลับมาทำงานเหมือนเดิมค่ะนะ ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ นะ ไม่ว่าจะเป็นทนายโจทก์ร่วมค่ะ เราไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะอยกก็ไม่เคยเปลี่ยนค่ะชุดเดิมค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลค่ะ เราเชื่อมั่นในพยานในหลักฐานค่ะ นะ
เป็นความโชคดีของเรา
อืม เป็นความโชคดีของเราค่ะ
ที่ได้ชุดเดิมทำงานตั้งแต่ต้นจนจบ
นะ ที่ได้ชุดเดิมทำงานนะคะนะเออเราถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะนะ
เอากดไลค์ด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์ด้วยเห็นไหมล่ะทีนี้ ผู้จักผู้แล้วครับมาสอนกฎหมายผู้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออเอาคืออะไรต้องไปยุ่งไปแทรกเขาทุกเรื่องจริงๆอาการเป็นไงเอาจะให้เอาเขาชุดเดิมมานะ จะให้เขาชุดเดิม จะให้เขาชุดเดิมนี่มันมันจะมีทางต่อสู้